มาเพื่อนมาดูร้านพวกกัน เคลือบแก้ว แม่งอยู่หลังร้านผม อยู่หลังร้านอยู่ในซอย ไม่ได้อยู่ไกลเลยเพื่อน ใครอยากเคลือบแก้ว เพื่อนผมแม่งขับเอาผ่านหลายคันด้วยนะเบนซ์ก็มี อยากจะมาเคลือบแก้วนะมาร้านนี้ ร้านช่างกบ มาดูอันนี้ของรถนักข่าว รถเบนซ์รุ่นไหนไม่รู้ รู้ว่า
C250
C250 โอ เค
C class C class C class
อ๋อ C Class C250 ดู
โอเคเนี่ยความเงาดูความเงาผลึกแก้ว
มาดูรอบๆงานเคลือบแก้วนะ เคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกใช่ไหม
ใช่ครับแก้วเซรามิก
โอเค นี่ครับมาดูรอบๆคันดูห้องดูอะไรต่างๆนะมีหลายสาขา
งามไหม
นะครับ มีสาขาซอยนวลจันทร์ด้วย
ได้
แล้วสาขาด้วยไหนด้วยช่างกบ
นวลจันทร์พาต้าปิ่นเกล้า
อ๋อ
ก็อรุณอมรินทร์30
โอเค เนี่ยนี่ซอยนี้นะครับอรุณมารินทร์30ก็อยู่หลังร้านผม ใครจะมาเคลือบแก้วหรือว่า
2C250 C ครับ
โทรติดต่อผมก่อนก็ได้นะ
บอกได้
มาโทรมาได้
มี ส่วนลดพิเศษ
มีส่วนลดพิเศษราคาไม่แพงด้วย
ตอนนี้ อินเด็ก
ใช่ไหม
ที่มอก็มาร่วมรายการ
โอเค นะครับนี่รถนักข่าวช่องไหนนะ
11ครับ
ช่อง 11 นี่ นักข่าวมาเคลือบกันเยอะเดี๋ยวจะหาว่าโม้
เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีนักข่าวช่องไหนมั่ง ดาราช่องวันก็มานี่พวกผมแม่งโคตรเจ๋งมาดู
ต้อง
เพื่อนผมนี่
นี่
ไม่ได้โม้นี่มาดูนี่
เคยไปมอเตอร์โชว์ด้วยกันแล้วบอกนี้
ดูนี่ดาราช่องวันเอาผาดมาเคลือบ
ชื่อ
นะเบนซ์โตโต้น้องโตโต้ธนเดช
ธนเดช นี่ข้าง
นี่จินนี่ครับนักข่าวช่อง7นี่สจีวงศ์กำไพ ผู้ประกาศข่าวช่อง7ทั้งนั้นนะครับนี่มาดูด้านใน เดี๋ยวเวลาเรามานะ มานั่งรอมีห้องฟังเพลง
โอเคเย็น
โคตรเจ๋งอะ แอร์เย็น ฮะ
มีอะไรแปลกๆด้วยอะไรแปลกด้วย
นี่ มีอะไรแปลกๆมีเขาเรียกว่าอะไร DIY นี่
ชี้ตรงที่ นะ
มีงาน DIY นะ
ลงมา DIY นี่เดี๋ยวดูก่อน
งาน DIY เอาสวิงงามมาทำ
นี่
พัดลมแอร์ ยังไง
นะ
อย่างเท่อะครับเข้ามาแล้วก็จะมีทีวีให้เราดูนะครับเปิดช่อง YouTube นะตรงนี้ก็จะรับแขก นะ นี่มีโซฟาเดี๋ยวมาดูด้านนี้นี่ช่างกบนี่ช่างกบตัวจริงครับนี่
อะไรดู
อย่างนี้นะครับนี่ผู้ประกาศข่าว
โอ้
คุณสจีวงศ์กำไพเนี่ยแล้วคุณนี่ครับอิชาลีพัฒทองคุณเจนนี่นะครับ
พิชาลี สนามข่าว
ครับเนี่ย
เนี่ยอันนี้โทเวทางด่วนโทเวมาวันดีเป็นแชมป์4
ครับ
ปี อันนี้แชมป์4
นะ
ปีของทางด่วนนี่เขามาไหว้
เห็นไหม
ระดับผู้ใหญ่นะ
คือ ไม่ต้องคุยเยอะอย่างนี้พูดอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ต้องคุยเยอะนะครับเนี่ยมีทั้ง
ไหนเสียง นู่นออกรายการนู่นข้างบนเยอะเยอะเยอะ
<laughs> นี่ครับไปออกรายการคมชัดลึกอะไรมีหมดนะครับนี่ครับ
นี่มีหมด
พอเรามาเราก็มานั่งชิลๆนะครับฟังเพลงสบายๆเครื่องเสียง
บรรยากาศนะ
JBL ครับกระหึ่มนะครับมาได้เลยร้านช่างกบ
นี่
นะเพื่อนผมที่ขับเอาผาดขับเบนซ์ อย่าลืมนะครับรถแพงๆเราต้องมาทำกันนะครับนะ
มานะ ที่นี่นะไม่ผิดหวังนี่ดูแก้วนี่ที่งานแก้วนี่
ใช่ครับ
นี่ทางด่วนนะเขาทำให้นี่คีรีคาเนี่ย
เป็นไงเป็นไงเพื่อนนะ
นี่ 3-4ตัวนะอันนี้ด้วยนะมีเชด้วยนะ
ครับ เนี่ยนี่ทำหนังสือด้วยนี่
เอาหนังสือเขามาทำให้นี่อันนี้เปิดด้วยกัน
ครับผมนี่
เอาจำไว้
ครับนี่เป็นไงครับงานเคลือบแก้วไว้ใจได้
นี่หลายเล่มหลายเล่มเอาคร่าวๆเห็นไหมนี่
นะครับ <laughs> ได้นะ
พี่รวยเจริญยนต์
อย่าลืม มาที่นี่ปิ่นเกล้ารุ่นมริน30หรือถ้าอยากยังไง อยากเคลือบนะโทรมาหาผม ผมพามาเดินมาหลังร้านเจอผมเลยเจอผมก็ช่างกบแค่นั้นเอง
นี่ เอาไทยเองไทยเอง ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
<laughs>
ดูให้นี่ ระบบเยอะ ครับผม ฝากร้านด้วยครับ พี่รวยเจริญยนต์
ครับ
ครับ
พัวกันครับรู้จักกันมานานครับ
ครับผม
โอเคสวัสดี
สวัสดีครับโอเคฝากด้วยครับกับแก้วเซรามิกครับผม